สวัสดีครับพี่บอล เมื่อกี้ว่านึกว่าใครเข้ามา
สวัสดีครับอ้าวคนอื่นล่ะ
ยังไม่มีพี่ผมเข้ามาแบบ เข้ามาจองห้องไว้ก่อน
อ๋อได้ได้
<laughs> จองห้องพี่บอลพี่บอลมีเกมนี้ยังพี่
<laughs> มีแล้วครับมีแล้วนี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
เอาเลยพี่เดี๋ยวพี่รอบต่อไป
เดี๋ยวจอยด้วยเดี๋ยวจอยด้วย
รอบต่อไปต้องจอยผมแล้วล่ะพี่ <laughs> ผมจะ turn pro แล้วนะพี่
เฮ้ยจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
จะ turn pro แล้วพี่ ผมจะมาเป็น pro player Fall Guys พี่ อย่าดันกันอย่าดันกัน
ไวมาก
เดี๋ยวอย่าดันกันสิ ตอนนี้เราต้องสามัคคีกันเออนั่นแหละถูกแล้ว
พี่บอลมาตอนเล่นดันบอลนั่นดิ
ใช่ใช่ใช่พี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องไปขัดขวางสีอื่นแล้ว สีแดงไอ้สีแดงไอ้สีแดง
เอาซับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
<laughs>
ผมกำลังมีสมาธิสูงกับสิ่งนี้อยู่มาก เออ เอย
เต็มที่เลยเต็มที่เลยพี่เซต stream กัน
ไปซี่ไปซี่ไปซี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็เออได้แล้วได้แล้วไอ้เหลืองไอ้เหลืองมึงอย่าไอ้เหลืองไอ้เหลืองมึงต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปไอ้เหลือง เดี๋ยวต้องไปดึงไอ้ตัวนี้มาก่อนไอ้ตัวนี้มันปวดนัก ทวนนะโอ้ย นั่นแหละนั่นแหละดันไปดันไปดันใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้เหลืองไอ้เหลืองอย่านั่นแหละไอ้เหลืองจะมาเออนั่นแหละถูกแล้ว โอเค เรียบร้อย อุ้ยด่านนี้อยากเล่นพี่ด่านนี้ผมอยากเล่นมากเลยอะ
ลุยลุยลุย
ด่านนี้ผมอยากเล่นมากเลย
ยังไม่แพ้ใช่ไหม
อย่างเนี้ย final round แล้วพี่ final round แล้วผมจะต้องแชมป์ให้ได้พี่
อ๋อจัดไปจัดไปเอา
ผมต้องแชมป์ให้ได้พี่
ให้ได้มงกุฎเอาให้ได้มงกุฎ
ผมต้องแชมป์ให้ได้พี่
นี่พี่ได้มาสองมงกุฎแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงไม่ได้พี่งั้นผมยังไม่ pro player แล้วพี่ผมยังไม่ได้มงกุฎเลยพี่เฮ้ยโห
ใช่ <laughs> ซุ่มซุ่ม
ซุ่มนี่หว่าพี่ซุ่มนี่หว่าพี่ เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยหืมหืม
<laughs>
ไม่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 ฉันจะไม่ให้แกเข้ามาในเขตของฉันของฉันเด็ดขาด อุ้ยโหโอ้โหโอ้โหไม่โหไม่ดีแล้ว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  ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เสียงดูเหมือนจะชนะ
เรากำลังไม่เรา จะอันสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ <laughs> จะห้องสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ โอ้โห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 จะห้องล่างสุดแล้วอะจะห้องล่างสุดแล้วอะไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วอะไม่ดีแล้วอะ เฮ้ยหืม หืมหืมหืม
นะ
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ระหว่างพี่รอเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
พี่ร้องเพลงอะไรพี่ บากามิไท ดาเมดาเนดาเมโยดาเมดาเมโย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นานี้
นานี่ตีคู่มาเลยอะแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอ้ยโหอา
แล้วก็ ลาก่อย
ダメだねダメよ
อ้าวคือพี่จะอินไว้ผมหรือผมจะอินไว้พี่
ได้หมดได้หมด
เดี๋ยวผมต้องกลับนะโอเคได้พี่
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วโอเคพี่เรา
โอ้ได้ห้องแล้ว
มาที่ด่านแรกกันนะพี่ด่านอะไรเนี่ยอ๋อซีซออันนี้เล่นไปเรื่อยๆพี่จนกว่าผมจะ pro player พี่ เฮ้ยดู
โจะโจะโจะ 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 โอ้เชียร์เชียร์เชียร์ชิบหายชิบหายชิบ
โหเดี๋ยว
พี่โดนมนุษย์เฟรนช์ฟรายผลักหล่น
พี่อยู่ไหนแล้วพี่
พี่อยู่หลังสุดละมาเริ่มใหม่
เดี๋ยวเอานั้นเลยพี่เริ่มใหม่สุดเลยพี่
ใช่ใช่
ให้ผมรอพี่ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไอพี่เดินตามหลังอยู่
พี่ผมเจอเฟรนช์ฟรายแล้วพี่ผมจะแก้แค้นให้พี่
นั่นแหละนั่นแหละไอตัวเฟรนช์ฟรายอ่ะมันผลักพี่ร่วง
ผมจะ แก้แค้นให้พี่ผมจะแก้แค้นให้พี่
จับมันจับมันจับมันนี่ไหนจับเลย
จับมันอยู่ จับ
จับจับ
พี่เราจะล่วงเองแล้วพี่
จับ
เราจะล่วงเองแล้วพี่ ไอคนชั่ว
อะไรกันวะเนี่ย
ไอคนชั่วจะต้องแก้แค้นให้พี่ชายฉัน กับมาดิ
โคตรฮาเลยเมื่อกี้
เอ้ยแก้แค้น
เป็นไฟมันคงงงอะไรกูนักหนา
เฮ้ยมันล่วงไปแล้วพี่มันล่วงไปแล้วพี่ เราอาชีพเป็นแล้วพี่
เป็นไฟร่วงไปแล้วเหรอสุดยอดเก่งมาก
จะไปกองกันตรงนั้นทำไมพี่
น้องรัก
เอ้ยจะไปกองกันตรงนั้นทำไมอย่าฉันอยากไปรอบต่อไปอยู่
พี่ตามมาแล้วพี่ตามมาแล้ว
ผมข้ามมาได้แล้วผมข้ามมาได้แล้ว
มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วพี่จะผ่านแล้วพี่จะผ่านแล้วเร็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 ว
เดี๋ยวแล้วพี่ เฮ้ยพี่ผมเห็นพี่แล้วผมเห็นพี่อยู่ไกลแล้วพี่ใจเย็นพี่
ผ่านแล้วผ่านแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 น้องอย่า
ผมกำลังตามไปพี่ผมกำลังตามเดี๋ยว ถ้าผมพลาดพี่เข้าไปก่อนเลยพี่
นี่พี่ดึงคนอื่นไว้พี่ดึงคนอื่นไว้
เดี๋ยวพี่ผมได้แล้วพี่ผมได้แล้วพี่เข้าไปเลย เสีย
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ได้ คนสุดท้ายวันนี้
ชวนแล้วครับ
มาแล้ว
เอ้ย น้องน้องหมาป่า
หรือเราจะหมาป่าด้วยพี่หมาป่า The Flash
หมาป่า The Flash
ทีมหมาป่า The Flash
มาได้ตอนนี้เราเป็นเดอะแก๊ง
The Grank
หมา หมาน้อย
ไปแล้วพี่ go go go
เห็นแล้วเห็นแล้วคิดถึงน้องเพอร์ตี้เลยคิดถึงลูก
บอกเลยว่าเพิ่งโหลดมา
รู้แล้วเมื่อกี้บอกยังไม่มีแล้วแบบโดนปั่นประสาทให้โหลด
<laughs> นี่เกมแรกเลยใช่ไหมน้องต้องเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็วแล้วล่ะ
ใช่ คือทำไงอ่ะอยากแกล้งกันเองมากกว่า อะไรเนี่ย ซีซอนด่านที่มึงเก่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอด่านที่มันจะเทน้ำหนักอ่ะถ้าเกิดคนไปอยู่ฝั่งไหนมันก็จะเอียงไปฝั่งนั้น
ดันที่ผมเซียนดันที่ผมเซียน
ต้องเล็งแม่นๆ
ดันที่ผมเซียนดันที่ผมเซียนดันที่ผมเซียน
แง่
<laughs> ได้ข่าวรอบที่แล้วแพ้ไป
ดันที่ผมเซียน ดันที่ผมเซียนนะ เฮ้ยพี่เจอเฟรนช์ฟรายแล้วอ่ะพี่เล่นมาเลยวะพี่
เออค่าเป็นไฟ
เล่นมาเลยวะพี่เล่นมา
ลุมดึงเลยปะล่ะ
เล่นมาเลยวะพี่เล่นมาเลย
ลุมดึง <laughs> โคตรน่าสงสารเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
พี่กับคนชั่วเราไม่ต้องสงสัยเอ้ยเดี๋ยวล่วง
เฮ้ย
โอ้โหแย่แย่ละแย่ละแย่ละ
ไอ้ล่วงล่วงล่วง
ผมล่วงไปแล้วพี่
พี่อยู่ในกลุ่มแรกอยู่พี่อยู่ในกลุ่มแรกอยู่
คัมแบ็กอิสราเอลวะพี่
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
คัมแบ็กอิสเรีย
เฮ้ยผมเจอเฟรนช์ฟรายพี่เล่นมาเลยไหมพี่เล่น
โอ้ยจะล่วงจะล่วงเกือบ พี่ยังอยู่ในกลุ่มแรกอยู่
ไอ้ล่วงล่วงล่วง
Go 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 โอเคอู้ใครผลักผม ผมอยู่ผมไม่อยู่กลุ่มแรกแต่ผมก็อยู่ แรกๆอยู่
กลุ่มแรกคือกลุ่มไหนเนี่ย
เมื่อกี้ผมเจอ
ผมจับอยู่ผมจับคนอยู่ผมจับคนอยู่มาเร็วเกมนี้ผมเซียน
เฮ้ยเร็วเร็วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มาเร็ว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 จับกันเอง
ถึงแล้วจับเป็นไฟจับเป็นไฟจับเป็นไฟ
แชมป์อยู่ไหนอะ
แชมป์อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะถึงแล้ว
แชมป์มาแล้วพี่เข้าแล้วนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วเข้าเลยพี่เข้าเลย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
จะมา เข้าแล้วพี่
เฮ้ยผ่านพอดีใช่ไหม
ผ่านผ่านผ่านพี่ผ่านพี่ผ่าน
เหมือนคนที่30พอดีเลย
โอ้
นึกว่าเชียร์มวย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอหวังว่าจะไม่เจอไอ้หัวหมวกอวกาศนั่นเองนะ
โอ้โหโอกาส
มันจะมีน้ำขึ้นมาเรื่อยๆสมิธแล้วก็ต้องรีบขึ้นไปทันก่อนที่น้ำจะท่วมหัวเรา
ใช่
น้ำขึ้นให้รีบตาก
ใช่น้ำขึ้นที่รีบตักถ้าเราโดนน้ำก็จะจม
ผักไอเฟรนไฟพี่ผักไอเฟรนไฟ
ผักเป็นไฟ
ผักไอเฟรนไฟ
ผักไงอ่ะอุ้ย กดผักไงอ่ะ
ผักไม่ได้
โอ้ย
เว้ยเดี๋ยวมา
โอ้ยชน
ผม pro player เฮ้ยผม
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
pro player ผมอยู่กลุ่มแรกผมอยู่กลุ่มแรก
ไม่กระโดดกันตรงนี้ละ
ผมอยู่กลุ่มแรกพี่
วิ่งขึ้นธรรมดาก็ได้
ผมอยู่กลุ่มแรกพี่ผมอยู่กลุ่มแรก
ใครดึงกู
พี่อยู่กลุ่มหลังท้ายเลยเนี่ย หนีคาราเมลเราต้องหนีคาราเมลคาราเมล
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยพี่คาราเมลคือแรกๆไอ้คนแรกๆใช่ไหม
ใครดึงกู
แอก แอก
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ยงง
ล่วง
โอ้โหโอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยใครมันดึงใครมันดึง
แย่ละ แย่ละต้องตั้งใจก่อนตั้งสติก่อน
โอ้ยโดนดึง
พี่
ไม
ผมถึงไอ้หมูยอ่แล้วผมถึงไอ้หมูยอแล้วผมถึงไอ้หมูยอ
โอ้ย พี่ตายแล้ว
ตาย
พี่โอ้โหเดี๋ยว
พี่โดนคาราเมล
ผมกำลัง pro player อยู่พี่ผมกำลัง pro player ผมกำลัง pro player
จัดไปจัดไปไหนดูดิสมิธเอ้ยแชมป์อยู่ไหน
ผมกำลัง pro player อยู่
ไหนไหน
ผมกำลัง pro player อยู่ผมกำลัง pro player อยู่
เฮ้ยไอหุ่นยนต์มันไปที่หนึ่งเลยอ่ะ
ผม pro player อยู่ ติ๊บแปะติ๊บแปะ
เฮ้ย แชมป์จะผ่านแล้วนี่หว่า
ติ๊บแปะ เฮ้ยที่สองที่สองที่สอง
เฮ้ยมีหมุนตัวโชว์ด้วย
ฮึบอึบที่สองที่สอง
อุ้ยเกือบโดน
ที่สองอู้อู้ ไปแล้ว
ไอแชมป์อยู่ไหนอ่ะ
แชมป์เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว เฮ้ยเพลงมันน่ารักเลยพี่ปาดาดิปาปาดาดิปา
แชมป์ pro player เออเพลงแม่งแบบไอ้นี่มุ้งมิ้งมาก
เพลงแม่งโคตรปั่น ไอ้นกพิราบนี่แม่งแบบไปก่อคนอื่นอะอย่างชั่ว
นกพิราบแม่งแห่ ดูมันไปยืนบังให้เขาโดนดัน
ตลกพี่ ใช่ แม่งเป็นคนชั่วไอ้พวกคนชั่ว
ไอ้พวกกลุ่มคนชั่ว
ไอ้กลุ่มคนชั่ว
กลุ่มคนอะไรนะ
เอาโดนเอง
อ้าวล่วงเองล่วงเองเอ้ยเกือบ
เกือบ ไก่ vs นกพิราบ
เออจริง
ไก่เวตุวิลา
เฮ้ยมันเดินคู่กันเข้าไป
โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว
อ่ะ กระโดดไปเลย
ไอ้ดาดีอีกแล้ว
กระโดดให้ไกลที่สุด
มาแล้วเดี๋ยวความเป็น The Flash ของเราบอกแล้วพี่เกมนี้ผมจะ turn pro พี่
ลุย
go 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 ฮึบ
กระโดดฮึบ
โอ้ยเดี๋ยว
เออ เฮ้ยเฮ้ยไม่ล่วงด้วย
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยต
เฮ้ยีน่าให้เขากระโดดกัน
เฮ้ย
ฮึบ
ไปก่อนให้เขากระโดดกันไปก่อน
เอ้ยโอ้โหฮึบเอ้ย
อ้าวล่วง
ไปได้แล้วไปได้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยนกพิราบนกพิราบไปไกลแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอาละจุดวัดใจแล้วพี่จุดวัดใจแล้วพี่
จุดวัดใจจุดวัดใจ
จุดวัดใจแล้วพี่จุดวัดใจแล้วพี่
ไม่มีใครไปเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 เออ
เฮ้ย ด่านอะไรดูซิ
อีกแล้วเหรอโอ้โหด่านนี้อีกแล้ว
อ่ะโอนเฮ้ยอันนี้รู้ใช่ไหมว่าต้องเล่นไง
ใช่ใช่พี่คือถ้าเจอคนแย่งกันต้องแบบทำเป็นหมากล้อมอะเป็นแบบเหมือนอยู่ในวงให้ได้แล้ว
ต้องวิ่งต้องวิ่งห้ามอยู่เฉยๆเลยเพราะไอ้พื้นมันจะร่วงลงไปเรื่อยๆต้องวิ่ง
มันสามารถกระโดดได้พี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
ใช่ใช่
เดี๋ยว กระโดดเพื่อให้มันแบบเหลือช้าที่สุดอะ
อ่ะล่วงกันใหญ่เลยเว้ย ไอ้พิราบล่วงมันละ
เนี่ย
มันไปวางกับดักอยู่ข้างล่าง
<laughs>
ใช่ใช่ใช่เกลียดการวางกับดักที่สุดแล้วเนี่ยอุ้ยเนี่ยมันจะชอบเจออย่างเงี้ย
มันจะร่วงทีหลายชั้นเลย
ใช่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 
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องกระโดดแล้ววิ่ง
เดี๋ยว
เอ้ยกระโดดเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเลยเอ้ยไม่เลย
ไม่เลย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 
เฮ้ยยังได้อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เลยไม่เลยอันนี้ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว
โอ้ฝึกมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยอยู่ชั้นนี้คนเดียวเลยเว้ย
เออนั่นแหละ
เขาลงไปกันหมดยังไงเอ้ยข้างบนยังมีอีกคนนะ
เฮ้ยข้างบนมีคนเหรอพี่มีคนเซียนกว่าพี่
ใช่ใช่ข้างบนมีอีกคน ยังกระโดดอยู่เลยข้างบนอ่ะ
มีคนเซียนกว่าพี่ ฮึบเอ้ยเฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเอาไป
โอ้
อ่ะ
ล่วงแล้ว
โห
อ่ะ
ไปอีกแล้ว
อ่ะ
วางกับดักวางกับดักวางกับดัก
วางกับดัก
ตั้ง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 สติตั้งสติวิ่ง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 
วางกับดักวางกับดัก วางกับดักวางกับดักวางกับดัก เฮ้ยมันต้องแบบ อยู่ในแบบวงล้อมตัวเองแล้วเอ้ยไม่ได้
ไปแล้ว
อ้าว
แย่ละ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  แย่ละแย่ละแย่ละ
คันลาไปวางกับดักเต็มแล้วเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ตกไปแล้วไปนู่นเลย
ไปแล้ว
歪まない思い出が。
อ่า ไม่ได้มง พลาดเลยคนที่สองเลยเนี่ย
เออว่าแต่น้องสองคนผ่านไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ยัง
ไอ้แชมป์
อ้าว
เอ้ยเอ้
โอ้
จริงเหรอ
ยเดี๋ยว
ยแชมป์ล่วงไปแล้ว
<laughs>
ใครมันไม่มาถ่วงให้กูอะ
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีคนเดินเล่นอยู่
เฮ้ยพี่
หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> คนเยอะ
มันจะมี
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแชมป์แล้ว
ไอ้เฟรนช์ฟรายอีกแล้วไอ้เฟรนช์ฟราย
เอ้ย
แชมป์พยายามถ่วงน้ำหนักอยู่แล้วก็มีไอ้พวกนั้นแม่งถ่วงคืนมา
ไอ้เฟรนช์ฟรายไอ้
แชมป์อยู่ไหนแชมป์เข้ายัง
ยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงนิดนึง ได้แล้วได้แล้ว
โดนเลยแชมป์สวย
อู้ อู้ go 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 go
นั่นแหละ เข้าเข้าเข้าดึง ดึงดึงดึง
เข้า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 
เออ
เป็นไฟรอดมาด้วยว่ะ
เฟรนช์ฟรายไม่ผ่าน อ้าวมันมีเฟรนช์ฟรายสองตัวพี่ ไม่รู้คนไหนคนดีคนไหนคนชั่วเลยพี่แต่เราถือว่าคนที่ใส่เสื้อเฟรนช์ฟรายคือคนชั่วหมดแล้วกันพี่
ส่วนใหญ่คนชั่วมักจะผ่านมา
ใช่ใช่พี่
พวกเราก็ผ่านนะพี่
พวกเรา
อ่า งั้นเราก็ชั่วหมดเลยสิ
เราคนดีในคราบคน
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุก
อะไรอ่ะ
อันนี้สนุกอันนี้สนุกเกมความจำเกมความจำ
อันนี้ อันนี้คือลอกกันบ้านเขาก็พอ
เกมความจำพี่มันจะมีคนแบบว่าเหมือนแบบจัสซี่เดอะเวิร์นอะพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่แบบให้ตัวเองตกอะแต่ว่าให้คนอื่นตกลงไปด้วย
เฮ้ยจริงดิ
ต้องดูอะไรอ่ะ
มีพี่
ดูภาพบนจอดูภาพบนจอแต่ความจำพื้นก่อน
ดูภาพบนจอ จำพื้นว่าพื้นเป็นอะไร
พื้นมันจะสลับไปเรื่อยๆ
กล้วยกล้วยองุ่นกล้วย
เอ้ยไม่ใช่สลับ
เฮ้ยเฮ้ย
องุ่น
พื้นเป็นพื้นเดิมนะแบบภาพเดิมอ่ะ
พื้นเดิมพื้นเดิม
ให้เราจำ
กล้วยองุ่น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 โอเคกล้วยองุ่นกล้วยองุ่น
แล้วดูบนจอมันให้เราอ้อย
กล้วยองุ่นกล้วยองุ่น
เอ๊ะ
องุ่นองุ่นองุ่นอยู่นี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว อ่า
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนผลักล่วงลงไปด้วย
ส่วนใหญ่ด่านนี้ไม่ค่อยตกหรอกจริงถ้าไม่ได้ไปโดนคนผลักนะ กล้วย
โอ้โหจะไปเยอะอะ
เดี๋ยวนะส้มเชอรี่กล้วยองุ่น
เชอร์รี่
องุ่นกล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหนวะ กล้วยอยู่ไหนวะ
กล้วยอยู่นี่กล้วยอยู่นี่
<laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่เหรออ๋อเฮ้ยอย่าพักอย่าพัก ใครพักอะ
มันจะล่วงไอ้ตอนผลักกันเนี่ยแหละ
กล้วย
องุ่นกล้วย
อุ้ยแตงโมด้วย กล้วยแตงโมองุ่นส้ม
เชอร์รี่องุ่น
กล้วยแตงโมองุ่นอ่ะอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
เอ๊ะ
เอ้ย
ใครดำเนี่ย
พี่ตามแชมป์อ่ะพี่ตามแชมป์อ่ะ
ไอ้แชมป์
ไม่ได้ตามเชอรี่ ไม่ได้ตามเชอรี่พี่
โอ้ยเศร้าเลย ฮาว่ะกำลังจะถามเลยเฮ้ยทำไมคนอยู่ตรงนั้นเยอะจังวะ
เฉยเชอรี่
ปวดหัว
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
ไม่ยอมเลือกกัน หรือว่าน้องแอนน้องแอนน้องปั่นก็ยังดี
ตามใครดีอ่ะเป็นมีเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะผักมันตกกัน ที่เราต้องช่วยกัน
เกียร์
ผักผักเออ
ส้มส้มเชอรี่ส้มเชอรี่ส้มเชอรี่
เออ
มาแล้วมันรู้สึกคุโดนคุกคามแล้ว
ส้มเชอรี่ <laughs> เอากันเดี๋ยวพี่ ส้มเชอรี่ส้มเชอรี่ส้มเชอรี่ส้มเชอ
เชอรี่
เป็นไฟไอ้เป็นไฟ
รี่ ส้ม ส้มเชอรี่เฟรนช์ฟรายส้มเชอรี่เฟรนช์ฟรายส้มเชอรี่เฟรนช์ฟรายส้ม
เชอรี่
ส้มเดือนนี้เป็นไฟ
เอา ไม่ได้พี่
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
เฮ้ยเชอรี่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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ยพัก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 เฮ้ยเกือบตกโอ้โห
ผักผลไม้ผักผลไม้ กล้วยกล้วยเชอ
ผักผลไม้
กล้วยเชอรี่
กล้วยเชอรี่แตงโมส้ม
กล้วยเชอรี่แตงโม
กล้วยเชอรี่แตงโมส้ม
กล้วย กล้วยส้มเชอรี่แตงโม กล้วยแตงโมเชอรี่ กล้วยกล้วยเชอรี่อยู่ไหนวะ
เชอรี่เชอรี่อยู่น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 ี่นี่
เชอรี่เชอรี่ โอ้โหตกไปแล้ว
มีคนล่วงไปคนหนึ่ง มีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่ง
พี่เกือบไม่ทัน
กล้วยแอปเปิ้ล กล้วยแตงโมองุ่นกล้วยแตงโมองุ่น
อัง แตงโม อยู่ไหนวะ
ส้ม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 
อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ชื่อว่าคนเยอะ
ไม่ใช่นั่นเหรอ เอ้ย <laughs> ลง
อันนั้นมันแอปเปิลแชมป์
ลงไปแล้ว
แชมป์ไปแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว เอา
ดีแล้วพี่ตามแชมป์
นี่คือแอปเปิลเหรอ
มันกลมๆเหมือนกันใช่ไหม
แบบจำว่าแอปเปิลส้มส้มส้ม
ไป
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
ด่านนี้แม่งด่านนี้มันเหนื่อยอะ ด่านนี้เหนื่อยอะด่านนี้แบบ
อุ้ยมีไดโนเสาร์ตลกว่ะ ชุดไดโนเสาร์สีเขียวอะ
go go go
เออ เฮ้ยอย่ามาลุมกันตรงนี้ที่เดียวดิ
ไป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  ไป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 
เออโดดกันไปให้หมดเลยกูไม่เอาละ
ไปไปไป อู้ ไปไป
ไปด้วยไปด้วย
go go
ไปด้วยไปด้วย
go go
ไปด้วยอ้าบอลบอลบอล
ไปไปไป
เออ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อุ้ยล่วงล่วง
หาสมิธเจอแล้วเราตามสมิ
ล่วงล่วงล่วง
ไปด้วยไปด้วย
ธกัน
ไปด้วยไปด้วย อย่าบังสิ
กระโดด กระโดด
อย่าบังอ้าอ้า
เฮ้ย อ่า อ่าช่วยด้วยอ่า
อ้าวบอลดังไป
ไม่นะ ไม่นะ
สไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้ว
ไม่นะ
เออ
ไม่นะไม่นะอ่า
ไอ้ ไม่
สไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้ว
ลงน้ำไปแล้วพี่
กระโดดดีๆกระโดดดีๆช้าๆอย่ารีบอย่ารีบสมิธ
ไอ้ไอ้ เฮ้ยอย่าบังกูอย่าบัง
ด่านนี้พลาดแล้วคือพังเลยอะ
ห้ามชนนะชนแล้วล้มแล้วไหลลงไปเลยนะ
กระโดด ใช้กระโดดเอาใช้กระโดดเอากระโดดมันจะช่วยให้ทำให้เราอยู่ที่เดิมได้
เคเคเค เออ
โอ้โห สายโอ้โหไอพวกคนชั่ว
สมาธิ ไอ้แย่แล้ว ขึ้นยังไงล่ะขึ้นยังไงล่ะ
กด shift กด shift กดเกาะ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 
ขึ้นยังไงล่ะขึ้นยังไง
กดเกาะได้กดเกาะได้ กด shift เกาะ
ไอ้พวกคนชั่ว
แยกย้ายก็ได้
แยกย้ายก็ได้
โอเคไว้เดี๋ยวมาเจอไหม ได้ Pummel Party ต่อทุย
ไป
ทุย ยาวเลยนะ โอเคแยกย้าย วันนี้ก็ เล่น Fall Guys กันพร้อมปากหอมคอ หวังว่าทุกท่านที่ดูอยู่จะมีความสุขนะครับวันนี้ก็ Good night ครับฝันดีครับ